สวัสดีในค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคม 2566 ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ตอนนี้ปิ่นมางานโก้ยโห้ยค่ะ หรือว่าพิธีลุยไฟของอ๊ามกวนอู บ้านนาบอนจังหวัดภูเก็ตนั่นเอง ปิ่นมาอยู่ภูเก็ตจะ 10 ปีแล้วนะคะ แล้วก็เข้าร่วมพิธีถือศีลกินผักทุกปี แต่ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่ปิ่นมาพิธีโก้ยโห้ย เป็นครั้งแรกของปิ่นเลย ตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะทุกคน
Right, so now Tua Lian is coming in the area now. So the people, please have a seat. Please sit down first until the
ครับทุกท่านนั่งลง นะ
Tua Lian is gone.
กี้องเสด็จแล้วนะครับ ตัวเหรียญมาแล้วนะครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นขบวนเกี้ยวของกิ้วอ๋องไถเตค่ะ หรือพระราชาธิราชทั้ง 9 ที่เสด็จมาเป็นองค์ประธานพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์นั่นเอง แล้วทุกคนได้ยินเสียงประกาศใช่ไหมคะ ว่าเราจะต้องนั่งลงไหว้ทุกคนเลยค่ะ ห้ามยืน เนื่องจาก องค์กิ้วอ๋องไต่เตเนี่ยค่ะ เป็นราชันของเทพทั้งปวงค่ะ เราต้องให้ความเคารพอย่างสูงสุด เนื่องจากปีนี้เป็นปีแรกใช่ไหมคะ ที่ปิ่นเข้าร่วมพิธี ปิ่นจะบอกทุกคนไว้อย่างหนึ่งค่ะ เราใส่ชุดขาวใช่ไหม ปิ่นก็โอ้โห ใส่เสื้อขาวกางเกงขาว ถุงเท้าขาวค่ะทุกคน ปรากฏว่าปิ่นไม่รู้ไง ทีแรกปิ่นยืนอยู่ใช่ไหม แล้วก็พิธีกรเขาประกาศให้เรานั่งลง ปิ่นหันซ้ายหันขวา ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนเห็นพื้นดินตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย มันจะเป็นดิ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 นใช่ไหม แล้วมันก็แฉะแฉะแฉะ มันไม่ค่อยมีหญ้าใช่ไหม แล้วเราต้องนั่งเขาไม่มีเก้าอี้ให้เรานะ ปิ่นหันซ้ายหันขวาทุกคนนั่งหมดเลย แต่ที่ปิ่นเห็นคืออะไรรู้ไหม ทุกคนเขาเตรียมเสื่อมากันทุกบ้านเลย ทุกคนมีปิ่นคนเดียวที่ไม่มีเสื่อ ปิ่นไม่รู้ไง อุ้ยแต่ปิ่นต้องนั่งปิ่นก็เลยนั่งบนรองเท้าตัวเอง แล้วปิ่นก็คิดในใจ เดี๋ยวปีหน้านะ ปิ่นจะเอาใหม่ ปิ่นมาแล้วปิ่นจะเตรียมเสื่อมาด้วยทุกคน จำไว้เลยนะ ปิ่นจะบันทึกความจำในคลิปนี้ของปิ่นเลยนะว่าปีหน้าพกเสื่อมาด้วยนะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าชาวภูเก็ตเนี่ย เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนฮกเกี้ยนเนี่ย มากถึง 80% นะ ปิ่นคิดว่านะคะ แล้วบรรพบุรุษเนี่ยเป็นจีนฮกเกี้ยนที่อพยพย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่ภูเก็ตของเราใช่ไหมคะ และจากความโด่งดังของเทศกาลถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตทำให้เป็นที่รู้จักในแถบประเทศเพื่อนบ้าน คนเชื้อสายจีนจากประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย เดินทางมาร่วมพิธีที่ภูเก็ตแทบทุกปีเลยนะทุกคน เพราะเชื่อว่าถ้าได้มาร่วมพิธีนี้ที่เมืองไทยแล้ว เมื่อกลับไปทำธุรกิจ จะรู้สึกว่าการค้าเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น จึงไม่แปลกใจที่พลังศรัทธาจะแผ่ไปกว้างไกลขนาดนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็ดูคลิปของปิ่นมา ถ้าสมมติว่าคลิปที่แล้วอะค่ะ ที่เป็นพิธีบูชาดวงดาวอะ ก็จะเห็นว่าทางอ๊ามกวนอูอะ เขาจัดให้มีพิธีกรพูดภาษาอังกฤษด้วยนะทุกคน พิธีลุยไฟก็พูดภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วเห็นเขาประกาศเมื่อกี้บอกว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะเพิ่มภาษาจีนมาด้วยอีกภาษาหนึ่ง โอ้โห ความอินเตอร์ของอ๊ามกวนอูไม่เบาเลยเนาะทุกคนเนาะ สำหรับการลุยไฟนะคะ ก็เป็นความเชื่อของชาวจีนฮกเกี้ยนที่ยึดถือตามลัทธิเต๋า ตามความเชื่อและความศรัทธาที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลาช้านานนะคะ ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจกินผักเนี่ย เพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีออกจากตนเอง แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ส่วนการจัดพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์นั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ล้างบาปค่ะ และสิ่งอัปมงคลออกจากตัวเราตามความเชื่อในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักใช่ไหมทุกคน มันเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะ ที่ประชาชนเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ ปิ่นมาไม่ทันตั้งแต่เริ่มแรกที่เขาเตรียมกองไฟอะค่ะ ปิ่นก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใช้ถ่านหรือว่าฟืนกันแน่ค่ะ ที่เอามาก่อไฟอะค่ะ แต่ว่าปิ่นมาถึงแล้วอะ เขาก็กั้นรั้วไม่ให้เราเข้าไปในนั้นละค่ะ แล้วปิ่นไม่ใช่นักข่าวหรือว่าประชาสัมพันธ์อะไรของอาร์ม ปิ่นก็คือประชาชนคนหนึ่งใช่ไหม ปิ่นก็เลยได้นั่งจุดที่เขากั้นไว้อะค่ะ แต่ที่รู้ๆอะ ที่ปิ่นศึกษามาก่อนที่ปิ่นจะมาร่วมพิธีเนี่ยนะ พิธีลุยไฟอะค่ะ เขาอะจะนำฟืนหรือว่าถ่านไม่รู้นะ เอามาสุมๆอะ ยาวเนี่ยประมาณ2เมตรค่ะ มาสุมรวมกันเป็นแนวตั้งนะทุกคน แล้วก็จุดไฟเพื่อให้เหลือเพียงเท่าฐานที่แดงก่ำอะ ทุกคนเห็นไหม จากนั้นค่ะ จะอัญเชิญองค์พระขึ้นประทับบนเกี้ยวใช่ไหม ก็คือขบวนเกี้ยวที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะ เป็นขบวนเกี้ยวของ กิ้วอ๋องไต่เต แล้วก็บรรดาร่างทรงค่ะ จะแบกหามเกี้ยวขององค์พระกิ้วอ๋องไต่เตเนี่ย ซึ่งเป็นพระอันศักดิ์สิทธิ์เดินเข้ามาในบริเวณพิธีใช่ไหมคะ ที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้ แล้วก็จะเวียนรอบกองไฟอ่ะ 3 รอบค่ะ พอครบ 3 รอบใช่ไหม ตรงหน้าปิ่นตรงนั้นนะคะ ก็จะนำมาประดิษฐานหน้ากองไฟ แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวอีกสักครู่อะค่ะ ทุกคนก็จะเห็นร่างทรงอะค่ะ ก็จะเริ่มเดินลุยผ่านกองไฟที่มีฐานเป็นสีแดงนะ เพื่อแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของร่างทรงของแต่ละคนค่ะ รวมทั้งผู้ที่ถือศีลกินเจ และมีใจกล้าก็ร่วมเดินลุยไฟในพิธีได้ด้วยนะทุกคน เพื่อชำระล้างบาปและสิ่งชั่วร้ายที่ไม่ดี เพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อที่สืบทอดกันมา ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะของเทศกาลถือศีลกินผัก แต่มีคนบอกว่าให้ปิ่นนั่งสังเกตนะ ว่าถ้าเกิดสมมติว่า ไฟอ่ะมันเป็นลูกแดงๆแล้วอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเนี่ยถ้าไฟเนี่ยมันแดงแดงแดงอย่างเงี้ย จะมีกรรมวิธีทุบกองไฟค่ะ โดยใช้ไม้หนักๆทรงกลม ความยาวพอๆกับความกว้างของกองถ่านไฟ สองข้างจะต่อไม้ยาวๆค่ะ ใช้คนช่วยจับปลายทั้งสอง ช่วยกันทุบกองถ่านให้แน่น แล้วก็ เขาบอกว่านะ ตรงนี้ก็คือเทคนิคสำคัญเลย เวลาเดินเหยียบกองถ่านอะตีนจะไม่จมลงไปค่ะ เพราะมันแน่นใช่ไหม มันโดนทุบอะ เวลาเราเดินอย่างเงี้ย ตีนเราจะไม่จมลงไปในกองไฟ เขาบอกว่าเป็นเทคนิคสำคัญเลย แล้วคนจับไม้นะ ทุกคนเดี๋ยวสังเกตดูนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเขา มีการทำแบบนั้นจริงๆนะ คนที่บอกปิ่นมาเนี่ย เขาบอกกับปิ่นว่า คนจับไม้เนี่ยต้องรู้วิธีจับด้วยนะ ไม่จับแน่นเกินไป เพราะแรงสะท้อนอ่ะ มันจะทำให้มือหักได้ทุกคน ลักษณะการจับอ่ะ คล้ายกับจับค้อนหนักๆตีเหล็ก เราจะไม่กำแน่นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ปิ่นจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าที่ปิ่นนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันไกลพอสมควรนะทุกคน แต่ตอนนี้ปิ่นรู้สึกยังไงรู้ไหม โอ้โห หน้าร้อน หน้าปิ่นอะร้อนวูบวาบวูบวาบอะ
โอ้ เออ
ร้อนมากทุกคน มันร้อนเข้าหน้า มันมาถึงนี่เลยนะทุกคน แล้วก็ทางพิธีกรเขาก็ประกาศว่าไม่ให้เราเข้าไปใกล้ เพราะว่าสะเก็ดไฟอะไรเงี้ยมันจะโดน เพราะฉะนั้นปิ่นอะจะนั่งอยู่ตรงนี้เท่านั้น ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นภาพแบบจะๆนะ เพราะว่าเราอะอยู่ได้แค่ตรงนี้ไงทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มพิธีแล้ว เดี๋ยวทุกคนดูตามปิ่นไปเลยนะคะ แล้วก็ฟังพิธีกรเขาประกาศค่ะ
Us for some signal.
ที่คือชัดเจน มากเลย
And after that, the rest of all of the gods
แต่เขาน่าจะเอาคน
that you see right behind or in front of you that they had the line down, they will start to do walking.
น่าจะพี่จองที่ไว้ไง ข้อมูลเข้ามา
After that, when the god is start to walking,
ได้บอกว่าพี่จองที่ไว้ไงพี่ก็เลยไม่ไปตรงนั้น
people or citizens, you can start to walking as well.
เออถ้าเข้าก็บอกแล้วกัน
But for about the citizens who want to walking, you had to get the allowance from the Guan Wu first, that he will be telling you that you will be able to walking on the fire or not.
พี่ยังอยู่ที่เดิมนะ
And just in case that the God says you be able to walking, but if yourself you feel like you are not 100% sure, please not risk of yourself. Because if anything's happen, it's risk by your own. Nobody will be take any responsible for you. And the same that I told you before that this ritual is happening because we want to clean our body, clean our health. So if you're not very sure that you are clean enough or not, just not take a risk. So let's try, let's listening again about how you clean. First, you have to put all of the white clothes. Second, you have to be fasting already about few days. Let's say since the Phuket Vegetarian Festival started, or even earlier, that is gonna good. And the last one, if you are ladies and you are interested in, you have to be make sure that you have not on your period or even pregnant. Otherwise, your body will be dirty and you will not allowed to do it. And so after this, as you see, all of the Masong, or that we call God, it's not everybody you want to be and you can be. So let me tell you again how you can be the Masong. Masong is be the one who was chosen by the God. So the first thing is, if you have no faith to live, it means you must to be die really soon. You must die on this year, something like that. The God will come to help you. So if every time that the gods come, that is mean you will be stay more longer for 1 year. And also, if you're making the merit by the helping the people, you must stay longer. And in another hand, if your job order or even your order that have to be helping the people is all finished, that is might be the time that you can go. And another thing that the reason why you can, how you can be the Masong is the God he already sees that the people surround you getting suffer. The people surround you, you are getting in the bad luck. So the God will come to help you, help the people right surrounding by you. That is another way that you can be the Masong as well. So the Masong is just not like, hey, I want to be the Masong and then you can be. So that anyway is be the God soul inside of the human body. So please pay respect to them as well. They seem like a god. So just not try to do something bad. And after this, on 22, let's say on Sunday, we also had the parade from the Shire to go into Chalong Roundabout. And after that, the parade will go into Phuket Villa 3 or Phuket Villa 3. After that, back into the Shire. So all of this road, if somebody you are stay nearby, you would like to see the Parade, or even you can see it, you would like to set up the table for welcome all of the god, you can do it. And the time is will start about in the morning time, so about 7 o'clock in the morning, the parade will be start, and then you can see. And so far about all of the parade that you see, so in every time that the God is passing by you, just be make sure that you pay respect enough for our God. And so in the parade, we separate into two parts. We had the main parade and the big parade. So the main parade is like the just a normal god to walking by, and you can see the flag, you can see many stuff on. But the last of the parade is gonna be Giu Ong Tai Te, which means that you can see the things right here now, right behind me. That is a Tuolian. So when the Tuolian is coming into right the parade, just be make sure for everybody, if you see the parade, just make sure you not throw any firecracker on the parade. If you throw the firecracker to the god, to the Masong, that's all right, but just throw into the floor, not throw into the human body. Because anyway, the god throw inside, but the body is still be human body. And especially when Tuolian is was come pass by you or somebody, you're not allowed to throw any firecrackers there. That is unacceptable. That is another way to show us for some respect. If you not throw the firecracker, that I will be very thank you. And after this, when the fire walking is start, just be make sure you stay out of the light, not stay inside the light. Especially for somebody who are not fasting and you are not putting on the white clothes, stay out of the light.
ครับก็ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับตอนนี้ท่านอธิษฐานได้เลยนะครับ เพราะว่าองค์เทพ จะ ทำพิธีลุยไฟนะครับ เป็นตัวแทนให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับสิ่งที่ไม่ดี ในตัวของเราก็ให้ หมดไหม้ ไหม้ไปในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ให้เหลือแต่สิ่งดีๆให้กับพวกเรา ในประเพณีถือศีลกินผัก พวกเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับตอนนี้ ทางเทพ องค์เทพต่างๆก็ได้ ทำพิธีแล้วก็ได้ลุยไฟ ลุยกองไฟ นะครับ
So now it's about to start. So for the citizens or the people, if you are not be able to walking on fire, so now you can play about your wish, what you want to be, and let the bad, bad things, let the bad things turn into the good luck. And well, we can say the God is taking all of the suffer from us and let it burn by the fire right there. So that you can see how hot of the charcoal right now. That is very hot. So I would remind you again that if somebody you wanna walking on the fire after this, just be make sure that your body had to be 100% clean. If you're just 50-50, not try to take any risk with you. Because if you take the risk, it's take by your own risk. We don't have any responsible for you.
ตอนนี้ก็เป็นการลุยไฟขององค์เทพก่อนนะครับ หลังจากองค์เทพ ทำพิธีลุยไฟเสร็จ หลังจากนั้นอาแกหลอดตู้หรือว่าคณะกรรมการหรือว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้ถือศีล กันมา หลายวันแล้ว และมีความประสงค์ที่จะ ลุย ไฟผ่านกองไฟ กองนี้เพื่อชำระ ในสิ่งที่ ไม่ดี ให้ผ่านพ้นไป ให้เผาไหม้ไปในกองไฟ พวกเราผู้เข้าร่วมทุกท่านก็ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อให้สิ่งที่ไม่ดี มอดไหม้เผาไหม้ไปใน กองไฟในพิธี ลุยไฟ ซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ ในคืนนี้นะครับ ก็พวกเราอยู่ใน ความสงบและก็ด้วยความตั้งใจ ตอนนี้คณะกรรมการพนักงาน ก็ จะดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยบนกองไฟ เพื่อ ให้เกิดความมั่นใจ ในพิธี เพื่อที่จะได้ดำเนินการ ลุยไฟอย่างปลอด ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ทุกคนได้เข้าร่วมในวันนี้
So
เอา
as you know again, so now the God is start to walking on the fire. And so if somebody you would like to challenge, you would like to join to walking on fire, you can telling the staff who are putting on the yellow hat on the head, and just be making sure once again that your body you have to be 100% clean. You have been fasting for about the period of time, and if you are ladies, you not be the period or don't have any pregnant issues, because all of the things that you see now, we try to making everything is correct right away. But even though if you are want to go to walking on the fire, but you had to get for permission from God Guan Wu as well, that he allow you to walking or not. But if he not allow you to walking, that means you are not be allowed to walk as well. It's not a few, it's a lot of the charcoal right there. So then you can see how fire that's popping up is start to burning up. So as you see. So about the way that they're making the fire, they are making from the morning since 9 o'clock and just be finished for now on. So in you see in every process that they had put the wood into the charcoal, that means they try to keep the charcoal if thick and to be stable enough, to hot enough to walking by. So same again that I told you that somebody you may asking that why when the people is have to be running, because even the God so inside the human body, but if you stay so long with that Hot level of the fire that it can be burn your body as well. So the God also have to concern about the human body that he taking, that he using as well. So we had to a little bit faster than you see. And if somebody wanna go on the fire walking, so you can making a wish that everything's bad into your life have to be burned down into the fire. And after this, the good things, good luck in your life will come into your life. And even your wish, you can make it come to some way and somehow in the future.
ครับก็ ปีนี้เราก็ได้ ไปอัมพันธ์ในส่วนของภาคภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เพราะว่า เราเห็นนักท่องเที่ยว เข้ามาในงานถือศีลกินผักนะครับ ของจังหวัดภูเก็ตและก็โดยเฉพาะศาลเจ้ากวนอู บ้านนาบอนของเรานะครับ ก็ ท่าน นักท่องเที่ยวหลายท่านไม่รู้นะครับเรื่องขั้นตอนก็ห้ามโน่นนี่นั่นอะไรนะ ไม่ทราบเลยวันนี้น้องมุกก็ได้อาสา มาบรรยายมาประชาสัมพันธ์เบื้องต้นให้กับ พวกเราได้ รับฟังโดยเฉพาะ นักท่องเที่ยว ที่มา เข้าร่วมในงานถือศีลกินผักนะครับก็ เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก้าวหนึ่งที่จะได้ ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาได้รับ ชมนะครับรับฟัง ก็ยังขาดภาษาจีนนะครับก็หลังจากนี้ก็คิดว่า ในอนาคต ถ้ามีความพร้อมก็อยากจะได้ พูดคุยประชาสัมพันธ์กัน ให้กับนักท่องเที่ยวเข้าใจถึงประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ต หนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีที่ไหน ที่ถือศีลกินผักนะครับก็มีเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเท่านั้น ก็ประเพณีถือศีลกินผักถือได้ว่านะครับ ก็ได้เป็นประเพณีที่ถูกต้องเพราะว่าได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับที่ 22 ปี 2561 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าประเพณีถือศีลกินผักเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ของจังหวัดภูเก็ตนะครับนั่นก็คือ หนึ่งเดียวในโลกนะครับที่กิน ไม่เหมือนกับงานถือศีลกินเจนะครับ กินผักและกินเจมีความต่างกัน เข้ามาบริเวณนะ เราช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ รักษาความสะอาดด้วยนะครับ โดยเก็บขยะที่เรานำเข้ามาด้วยนะครับ ด้านหน้าเรามีถังไว้บริการให้กับพวกเราอยู่นะครับ